ต้นฉบับคลิปจาก Brunch Brother Production ให้เสียงพากย์ไทยโดยกวนเรากล้าปรมณหมู่บ้านที่กำลังถูกโจมตีโดยมังกร
เจ้าหนีไม่พ้นแล้วเจ้ามนุษย์ ในวันนี้แหละข้าจะทำลายล้างเมืองของเจ้าทิ้งให้หมดซะ
บ้าเอ้ยอาวุธที่เรามีก็พังไปแล้วทำไมแกต้องทำแบบนี้เจ้ามังกร
มึงยังจะถามอีกเหรอกับมึงไม่ใช่รัฐที่พาคนแค่ไปปล้นบ้านกูนะ อะไรอะ เยี่ยมกูรอดแล้ว
ใหญ่หลบแล้ว
กูโดนทับอีกแล้วเหรอ
ให้เดี๋ยวดิพวกมึงเป็นใครเนี่ย
ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ดีกว่าเอ้ยเก่งกาเว้ยไอ้ลิงเชี่ย โอ้ยที่นี่ที่ไหนแล้วแกเป็นใครเนี่ย
ให้กูถามก่อนนะเว้ย
นี่มีกิ้งก่าคอยาวเพิ่มอีกตัวแล้วเหรอ
มังกรเว้ยไม่ใช่กิ้งก่า
เอาล่ะโอเค ฉันมีชื่อว่าก็อดซิลล่า
ฉายา King of กิ้งก่า
King of Monster เว้ยส่วนไอ้นี่ชื่อชิงชอง
คิงคองเว้ย
แล้วแกล่ะ
เอาล่ะตั้งใจฟังให้ดีข้าไม่ชื่อว่า The Smaug
ฮะ The Smart เหรอ
เฮ้ไม่ใช่ The Smaug
ไม่ว่าจะฟังยังไงก็ The Smart อะก็อดซิลล่าแกว่าไง
เรียกแบบไทยสไตล์สม็อกไปเลย
ไม่ได้สิชื่อสเมาจะเรียกสม็อกได้ไงเรียกให้มันถูกหน่อยดิ
โอเคได้งั้นลองสะกดชื่อตัวเองให้ฟังหน่อยดิ
ได้พวกมึงฟังให้ดีนะ S M เอาว่าชื่อสเมานั่นแหละ
สรุปแล้วขอเรียกว่าสมาร์ทเลยได้ไหม
สเมาไว้
โอเคสมาร์ท
พอทีเรื่องชื่อกูเนี่ยเตรียมตัวตายได้แล้ว
เดี๋ยวนะทำไม
เพราะพวกแกสองคนเรียกชื่อฉันไม่ถูกคนที่อ่านชื่อฉันไม่ถูกจะต้องสู้กับฉัน
แน่ใจนะว่าอยากสู้อ่ะ
ขนาดไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดแหละ
โอ้โหใจแม่งได้ว่ะคองถ้าตบมันจะโดนหาว่ารังแกเด็ก
พอเลยคองอย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวตัวละครมันก็โดนยิงตายตั้งแต่หนังภาคหนึ่ง
ให้เดี๋ยวดิ spoil ฉากจบมาต่อหน้าเลยเหรอหมายความว่าถ้ากูยังสู้ต่อไปแบบนี้กูจะโดนไอ้นักธนูนั่นยิงตายเหรอไม่นะชีวิตฉัน
คองมือ spoil หนังทำไม
อุ้ยชิบหายละเอางี้นะสเมาถ้าแกยังอยากมีชีวิตรอดแล้วก็เลิกเล่นและรีบฆ่านักธนูนั้นแล้วเผาหมู่บ้านนี้ทิ้งแล้วกลับบ้านไปนอนซะส่วนฉันจะไปแล้ว bye bye
ขอบคุณครับที่ spoil ฉากจบให้ฟัง
บ่เป็นหยังบักคำแหล่ไปละ
เอาเป็นว่า bye bye เด้อสมาร์ท
bye bye ครับพี่ลิง
เอ้าแม่งมา spoil ฉากจบแล้วแม่งก็ไป
สเมาปี
ณป่าเขตร้อนแห่งหนึ่ง
ใจ เอ้าดีจังรอบนี้เราไม่โดนทับ ที่นี่ที่ไหนวะเพื่อน
กูก็อยู่กับมึงเนี่ยกูจะรู้ไหมไอ้เครื่องสังกะบวยนี่มันเปิดประตูมิติแบบสุ่ม
อ๋อหอเจริญแล้วทีนี้
เอานะถ้ามาเลือกสถานที่ได้เรื่องนี้ก็คงจบไปตั้งนานแล้วแบบนั้นก็จะไม่มี EP 2 EP 3นะสิ
จะเอาเรื่องจริงมาพูดสิวะเฮ้ยน่าอะไรอ่ะ
แย่แล้วอันตรายไปสำรวจเร็ว
อาจารย์เฮ้ย
โอ้ยทำไมเป็นกูอีกแล้วเนี่ยอาจารย์เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนั่นมันไอ้ใหญ่
เฮ้ยแหกปากอยู่ได้ไอ้จบแม่งจีนแดงนี่
เฮ้ยตายไอ้หมากระป๋องนี่
เฮ้ยตายไปไอ้หมาเศษเหล็กเน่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 
จังหวะนี้แหละเฮ้ยปิ้วฮะอะไรวะน่ะ
อาจารย์
ก็อดซิลล่า
บีม เฮ้ยชุบเฮ้ย
ในที่สุดก็ได้พบกันสักทีนะก็อดซิลล่าของฉันตามล่าพวกแกมานานมากโอ้โหเสียงแบบนี้ชั่วแน่นอน
นั่นเด็กตัวโกงแง่ม
พวกมึงอย่ารู้เยอะได้ไหมเนี่ยโอเคกลับเข้าเรื่องก่อน